สุดยอด
วิเชียรบ้านทุ่งเฮ วิเชียรบ้านทุ่งเฮ
สุดยอดมากๆครับสุดยอด
สุดยอด
โอเควิเชียรบ้านทุ่งเฮ วิเชียรบ้านทุ่งฮี สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้ พาคุณผู้ชมมาตัดหญ้าในสวนน้องบีม ตัดหญ้านะครับตกแต่งกิ่งต้นไม้นะครับวันนี้ว่างจากภารกิจทางสังคม นะครับหลังจากนี้ก็จะต้องไปทำคลิปไปเป็นโฆษกไปเป็นพิธีกรงานทอดกฐิน ตามวัดวารามต่างๆที่ได้รับเชิญไว้นะครับคุณผู้ชมครับ วิเชียรบ้านทุ่งพามาตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่สวนน้องบีมแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ 15/2 ถนนดอนแคดอนรักตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ การตัดหญ้า ที่ปลอดภัยนะครับ จะต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับต้องสวมหมวกกันน็อก แล้วก็ ต้องใช้ถุงมือนี่ครับถุงมือ และก็รองเท้าบูทนะครับหรือ จะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับสวม เดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์เซฟป้องกันอันตรายจากการตัดหญ้าเยอะแยะนะครับ ซึ่งการตัดหญ้าของผมนี้ ใช้2ประเภทก็คือเส้นเอ็นนะครับนี่ครับที่หัว นี่ครับหัวเส้นเอ็น เส้นเอ็นอย่างนี้นะครับที่ใช้ตัด ข้อดีก็คือสามารถที่จะตัดในที่แคบๆตามซอกตามกระถางต้นไม้ สามารถที่จะ แยงเข้าไปตัดได้นะครับตัดได้เกลี้ยงตัดได้ ละเอียดส่วนใบพัดนะครับพัดเหล็กนี่ใช้ใบพัดเหล็ก เมื่อ ตัด มีความจำเป็นต้องตัดเส้นเอ็นนะครับเส้นเอ็นแบบนี้ครับถ้าซื้อเป็นเม็ดเม็ดละ13 บาท นะครับถ้าซื้อเป็นหลอดหลอดละ125 บาท นะครับเมื่อตัดเส้นเอ็นเสร็จแล้วนะครับตามซอกตามซอยเสร็จแล้วก็สลับเปลี่ยนหัว ใช้ใบพัดนี่อย่างนี้ครับใบพัดเหล็กสวมไว้ที่หัวนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะ ไปตัดหญ้าพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปตัดหญ้าในสวนน้องบีมพร้อมๆกัน และหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็จะได้เห็น ต้นไม้นะครับ ในสวนน้องบีมซึ่งปลูกไว้หลากหลายนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็น พืชผักสวนครัว หรือ ไม้ดอกไม้ประดับหรือ ต้นไม้ที่ทานผลได้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศพร้อมๆกันแต่ก่อนที่จะไปชมเดี๋ยวมาตัดหญ้าพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูตามผมมาดูครับ ตัดหญ้านี้เป็นการออกกำลังกายที่ได้เหื่ออย่างดีเลย นะครับ เหื่อแตก ทุกเส้นขนเลย นะครับก็ได้เหื่อ นะครับเช้านี้นะครับวันนี้ <laughs> หยุดราชการส่วนตัวนะครับภารกิจทางสังคม วันนี้เราพบกันวีคเอนวันสุดสัปดาห์วันศุกร์ที่ 10 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับหลายคน นะครับคงจะตัดหญ้าเป็น หลายคนคงจะ จ้างเขาตัดนะครับเดิมทีแล้วผมก็จ้างเขาตัด ทีนี้พอจ้างตัดบ่อยๆก็ ใช้งบประมาณเยอะบางทีช่างตัดหญ้าก็ไม่ว่างนัดแล้ว ก็ไม่ได้มาอ้างนู่นนี่นั่นไม่ว่าง ก็เลยเกิดแนวความคิดว่าต้องตัดให้เป็น ต้องตัดหญ้าให้เป็นเพื่อ หนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะค่าจ้างตัดหญ้านี้ซื้อเครื่องตัดหญ้ายี่ห้ออย่างดีได้หลายเครื่อง
หลังจากที่ตัดหญ้า ยังไม่เสร็จเลยครับสลับกันไปสลับกันมา ตัดหญ้าสักพักพักเหนื่อยแล้วก็มาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ต่อครับ <laughs> ซึ่ง ตอนนี้ กิ่งไม้เยอะแยะที่ต้องตัดแต่งครับ นี่ครับเถาวัลย์เยอะแยะเลย ครับต้นนี้ต้นโมกครับ ต้นโมกมีไม้เถาวัลย์ มาเกาะมาพันกิ่ง นะครับต้องแต่งนี่ครับต้องแต่งตัดแต่ง ให้แตกพุ่มใหม่ นี่ครับ เขาบอกว่าถ้า อยากให้ต้นไม้สวย ก็อย่าเสียดายต้องตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ บางคนเสียดาย นะครับไม่กล้าตัด กลัวจะสั้น <laughs> แต่ว่าตามหลักทฤษฎีของการแต่งไม้ให้สวยต้องตัดนะครับถ้ารักสวยต้องตัด นี่ผมบางครั้งก็ต้องทำใจแล้วครับ บางครั้งไม่อยากตัดแต่ว่า เพื่อความสวยงาม ของต้นไม้ ก็จำเป็นต้องตัด นี่ครับ ต้องตัดครับ ตัดทำให้เป็นพุ่ม ให้เป็นพุ่มครับ นี่ต้นโมกครับต้นโมก ต้นใหญ่อย่างนี้หายากครับไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้หายากต้นโมก มีคนนิยมเล่นกัน แต่งไว้สวยๆถ้าตั้งไว้ริมถนนนะครับนักเลงที่ชอบต้นไม้ หรือคนลักขโมยไปขายก็มีเยอะนะครับหายกันบ่อย นะครับ นี่ แต่งอย่างนี้ครับอาจจะ แต่งให้เป็นทรงแล้วครับ แต่งให้เป็นทรง ตัดแต่งต้นไม้สลับกับตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าเหนื่อย ก็พักเหนื่อยด้วยการมาแต่งต้นไม้ ช่วงนี้หน้าฝนครับเมื่อวานฝนตก เมื่อวานฝนตกเยอะเลย ก็เลยต้องหยุดวันนี้ตัดต่อครับ นี่ วิธีแต่งต้นไม้นะครับ แล้วแต่ชอบจะให้เป็นทรงไหน ก็ตัดให้เป็นพุ่มเลยครับ กิ่งไหนที่ เกะกะก็ต้องตัดทิ้งไป นี่ หญ้าคาเยอะเลย นี่แต่งครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้ว ฝนเริ่มมาอีกแล้ว หายรกไปเลย นี่ต้นเชียงดา ต้นเชียงดานะครับผมสั่งทาง Lazada เขาบอกว่าต้นเชียงดานี้ใส่ในน้ำร้อน ลด น้ำตาลในกระแสเลือดเป็นอย่างดีเลย ท่านจะสังเกตเห็นว่า กาแฟลดเบาหวาน กาแฟลดความดัน หรือยาเบาหวาน ส่วนมากจะมีส่วนประกอบก็คือต้นเชียงดา ผมซื้อมา2ต้นปลูกเดี๋ยวนี้ มันเป็นไม้เถาวัลย์แหละครับนี่ ก็เอาใบอย่างนี้ครับเอาใบปิดใบ ปิดใบนี้ใส่ในน้ำร้อน ทานเหมือนเราทานน้ำทานน้ำชานะครับ ก็ฝากไปยังอาจารย์ประสานจารย์เรวดีด้วยนะครับ สั่งซื้อทาง Lazada นะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณ ผมซื้อมารู้สึกไม่เกิน50 บาทนะ สั่งจาก Lazada นะครับ เขาจะส่งมาให้แล้วก็เอาไปปลูกง่ายครับ เป็นไม้เลื้อย ก็หา ที่เกาะหรือปลูกที่โคนต้นไม้ใส่กระถาง แล้วเดี๋ยวจะเลื้อย มันจะเลื้อยไปเกาะต้นไม้นะครับ แล้วก็แตก ใบเยอะแยะเลย ลดเบาหวานลดน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับ ต้นเชียงดา นี่ครับ นี่สุดยอดมากๆครับ ก็ถือว่า ผมพยายามเอา ไม้ ต้นไม้พันไม้ที่เป็น มงคลแล้วก็ที่สามารถเป็นยาสมุนไพร ก็อยากจะทานแบบไม่ต้องทานยาหลวง แต่ยาหลวงก็ต้องทานแต่ว่าทาน ยาสมุนไพรไปด้วยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับต้นนี้ นี่จะให้ชมนะครับ หนุมานนั่งแท่นนี่ครับ ต้นหนุมานนั่งแท่น ยิ่งนานแก่ยิ่งแก่ยิ่งอายุมากเขาบอกว่าจะมีสรรพคุณทางยามาก อย่างเช่น ผมเคยคันเป็นตุ่มใสๆ ไม่รู้เป็นอะไรหาหมอหมอบอกว่าแพ้ผงซักฟอก หมอก็ให้ยามาทานก็ระงับไปได้ชั่วระยะหนึ่งหลังจากนั้นมันขึ้นเป็นตุ่มใสที่ฝ่ามือขึ้นมาอีกคันยุบยับยุบยับ แต่พอกินหนุมานนั่งแท่นนะครับเอาไปต้มรากทั้งต้นทั้งกิ่งทั้งรากเอามาต้มหรือจะซื้อที่เขาขายอัดเม็ดก็ได้นะครับหายสนิทเลยจนทุกวันนี้นะครับผมนับถือเป็นยาเทวดาเลยต้นหนุมานนั่งแท่น บางคนเขาบอกว่ารักษาโรคเอดส์ก็หาย รักษามะเร็งก็หายนะครับ วงเล็บแล้วแต่บุญแต่กรรมด้วยแต่ว่าหายมาหลายคนแล้วผมก็เลยปลูกไว้เยอะนะครับหนุมานนั่งแท่นนี่บางคนก็บอกว่าชื่อมนโทนั่งแท่น นี่ครับ ดอกมันสวยนะครับคล้ายๆดอกไม้นะครับเดี๋ยวต้นน้นก็ใหญ่เดี๋ยวจะพามาให้ดูนะครับนี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้ใหญ่มากนี่ครับ ต้นนี้ใหญ่ปลูกไว้หลายปีแล้วปลูกไว้หลายปีแล้วครับ สวยงามใหญ่ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว พักฝนที่ศาลาที่ริมบ่อนะครับสร้างยื่นมาในบ่อ ประมาณ 5-6 เมตร นั่งพักสบาย มีปลาเยอะ ปลา นะครับปลาในบ่อเยอะแยะเลย ตอนนี้ตัวโตแล้ว
ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่งอย่าลืมช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามหรือกดถูกใจ กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจากขอบคุณมากเพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ